ฟังทัศนะของพี่ทวีอีกบ้างนะครับพี่ทวีเห็นเห็นเหมือนเห็นต่างกับคุณสุปานยังไงแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมผิดหวังมากๆก็คือว่าเฮ้ยในประเด็นที่ที่
อ่าครับ
กระซวกนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้แตะไปในเรื่องของประเด็นที่พี่น้องประสบความทุกข์ยากจากโครงการสารพัดเลยนะตั้งแต่เราไม่ทิ้งกันเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเราชนะเรารักกันบ้าบอคอแตกเนี่ยนะถึงขนาดระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมีภาพพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากไปไปรอเข้าคิวเหมือนขอทานน่ะเฮ้ยประเด็นนี้แทนที่จะหยิบเข้ามาแล้วก็กระซวกเข้าไปนะกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการ
นั่นไง
เอส เอ็ม อี คนตัวเล็กๆเนี่ยที่สำรองเงินเอาไว้เป็นเอ่อเรียกว่าแสนแสนล้านเนี่ยทำไมผู้ประกอบการคนตัวเล็กๆ เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าไม่ถึงแหล่งเงินน่ะบ่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยต่างๆเหล่านี้ผมไม่ได้ยินฝ่ายค้านนำมาพูดเลยอ่ะเออเอาพี่ทวีว่าไงครับ
ผมว่าเขาไม่ไม่ได้เตรียมคือคือไม่สามารถที่จะยืดหยุ่น ประเด็นที่เขาเตรียมไว้
เออ ครับ
คือหมายว่าเตรียมไว้ยังไงก็พูดอย่างนั้นนะ
คือแผลสดเนี่ยนะแทนที่จะหยิบมาใช้ประโยชน์เลยนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออใช้เวลาทำกันบ้านนานเกินไปเปล่า
ซึ่งผมคิดว่า
เออ
นักการเมืองในยุคนี้นะฮะ
ครับ
อะไรวุฒิการศึกษาหรืออะไรต่างๆอาจจะดูดีขึ้นสูงขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่า ปีพานไหวพริบผมก็ยังสู้รุ่นก่อนๆไม่ได้
โอ้ห่างกันคนละชั้นเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
สมัยก่อนผมจำได้ผมเป็นเด็กเนี่ยนะผมผมผมฟังในแต่ละคนเนี่ยอย่างคุณพีบุญนาคสสสุพรรณคุณทองดี
ครับ อืม
อิสระ
ครับ
อ่า
ชีวินสสเชียงใหม่ดาวสภาทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม
คือคือเขาเขาเขาพูดแล้วมีเนื้อมีหนังมาก
ครับครับ
ผมว่า มันมันอาจจะว่าช่วงหลังว่าทำการเมืองบ้านเรามันเปลี่ยน
อืม
คือเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนคือ ต้องการชนะค้าคานกันต้องการจะหักหน้าต้องการจะฉีกหน้า
อืม อืม
นะฮะจนลืมเรื่อง บางเรื่องว่า
เรื่องบ้านเมือง
อ่า
เออ
อย่างเช่นการที่ไปไว้วางใจมันต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ
มันเป็นการสะท้อนปัญหาให้ชาวบ้านได้รับรู้
ใช่
นะฮะ ไม่ใช่เป็นปัญหาที่ว่าคุณจะต้องเอามาชนะรัฐบาลไม่ไม่มีทางอยู่แล้วอะนะซึ่งไอ้ตรงนี้พอพอยุทธศาสตร์มันผิด
เออ ครับ
วิธีการที่นำเสนอมันก็ผิดพลาด
อืม
นะแทนที่ที่จะจะเสนอข้อมูลก็กลายเป็นมาด่าทอกันในสภา
ครับ
ผมว่าว่าทำตรงนี้เราเปลี่ยนไปเมื่อก่อนมันไม่มีเมื่อก่อนประท้วงกันไม่ได้มากมายแล้วประท้วงก็
อืม
อ่า
ยกหลักการมาตราไหนอะไรยังไงซึ่งอธิบายกันเห็นภาพตัวนี้
ครับ
ครับ
ประท้วงกันผมว่ามันพอๆกันทั้งสองฝ่าย
อืม
นะฮะผมคิดว่า
อืม
ครับ
อย่างนั้น คือผมจะตอบคำถามสุปันนิดนึงทำไมที่สุปันพูดถึง ปัญหาในการอภิปรายและคุณภาพของของสสนะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเชียร์มากคือระบบการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเบอร์เดียว
ครับ
นะฮะผมตอนสมัยผมอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยปีหนึ่งเก้าเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมเคยเขียนบทความชิ้นหนึ่งกับหนุนเรื่องแบ่งเขตเบอร์เดียวลงสยามรัฐ
อ่าฮะ
นะเพราะว่าเคยเคยชื่นชอบมากว่าเออมันจะเป็นโอกาสของคนที่ที่ไม่มีนะหมายถึงว่า
ครับ
อืม
ไม่ร่ำรวยพอที่ซื้อเสียงได้เนี่ย
อ่าเป็นเขตเล็กอ่าครับ
อ่าเขตเล็ก
หนึ่งเขตเบอร์เดียว
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยไอ้เขตเล็กเนี่ยมันทำให้เราได้นักการเมืองที่ไม่มีคุณภาพ
อ่าฮะ อ่าครับ
เพราะอะไรครับ
อืม
นายกอบตอบจทั้งหลายก็สามารถเล่นการเมืองได้
<laughs>
ระบบ
ผมนี่
ครับ
เครือญาติก็อุ้มกันเข้ามาได้
<laughs>
ผมเคยเรียนหลักสูตรบางหลักสูตรนะแล้วก็สัมผัสกับนักการเมืองเนี่ยที่มาจากแบ่งเขตเบอร์เดียวแล้วเคยเป็น
เออ อืม ครับ อืม
นายกอบจก่อนก่อน
ครับ
วิธีคิดก็คือคิดแบบท้องถิ่นไง
อ่า
คิดแต่เรื่องส่วนตัวคิดแต่เรื่องท้องถิ่นตัวเองคิดแต่เรื่องกลุ่มตัวเองพรรคพวกตัวเอง
อืม อืม ครับ
ในขณะที่โลกมันเปลี่ยนไปถึงระดับ หลายพรมแดนแล้ว
อืม ครับ
นะแต่เรายังอยู่เขตเล็กๆอยู่เลย
อืม
นี่คือคุณภาพสสมันมันอย่าแปลกใจที่ว่าทำไมเราถึงเห็นสสอภิปรายอย่างนี้นะเราไม่มีความอายกันเลยอย่างประท้วงอย่างทีมัน
อือฮึ อืม
ไม่สมควรประท้วงก็ประท้วง
ครับ
แต่ผมพยายามจะเฟ้นหาข้อดีอยู่เหมือนกัน
อือฮึครับ
เพราะอย่างน้อยสุดผมคิดว่าก็เป็นระบบที่ ฝ่ายนิติบัญญัติมาคานอำนาจฝ่ายบริหารได้นั่นคือการอภิปรายไว้วางใจ
อืม ครับ
นะไอตอนกระทู้เนี่ยนะฮะมันไม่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 ค่อยมีผลเพราะว่ารัฐมนตรีให้ใครตอบก็ได้
อืม นะฮะ
นะฮะคนตอบแทนหรืออะไรต่างกันอะไรต่างนะฮะ
ใช่ใช่
แต่อภิปรายไว้วางใจเนี่ยมันเป็น บทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะคานอำนาจฝ่ายบริหาร
อืม ครับ
แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลต่อการล้มล้างอะไรมากมาย
อ่า
คือคือในภาพรวมผมคิดว่าถ้าเทียบกับคราวที่แล้วเนี่ยพรรคฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ อือฮึ
น่าจะดีกว่าคราวที่แล้วสักหน่อย
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วผมคิดว่าหลายคนผมฟังเพื่อนผมอาจจะตามเรื่องเศรษฐกิจ
อือฮึ
ผมคิดว่าคุณจุลพันธ์
อือฮึ
นะฮะอมรวิวัฒน์
อืม
ที่พูดเรื่องเศรษฐกิจผมมานั่งอ่าน paper ย้อนหลังเนี่ยเออ
ครับ
ค่อนข้างชัด
อือฮึ
หรือคนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าผมฟังแล้วก็พูดได้ดีแต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ฝ่ายค้านเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะมันเก่าไปแล้วคือเรื่องเหมืองอัครา
ครับ
ที่คุณจุลีพรศรีสุภัยมาพูดพูดได้ดีนะ
อือฮึ ครับ อะฮะ
แต่เพียงแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ผมว่ารัฐบาลจะตอบได้
อืม
ได้ คืออย่าลืมนะว่าเรื่องอัครานี่มันมันไม่ใช่เป็นความผิดรัฐบาลฝ่ายเดียวหรอก
ครับ ใช่
รัฐบาลนี่ผิดในแง่ของของกระบวนการ
อืม
แต่ประเด็นเนี่ยคือแล้วผมคิดว่าผมตำหนิ เอ็น จี โอ นะ
ครับ
ที่ไม่ออกมาช่วยรัฐบาลเลยคือปัญหาของประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดเดือดร้อนจากสิ่งแวดล้อม
อืม อะฮะ ครับ
พอรัฐบาลไม่ทำอะไร เอ็น จี โอ ก็ด่ารัฐบาลทำไมไม่แก้ปัญหาประชาชน
นี่ตรงนี้ผมผมผมแทรกพี่ทวีนิดหนึ่งนะเรื่องเหมืองอัคราเนี่ยตอน
ครับครับ
แก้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 ตัวให้ให้พี่น้อง
แรกผมก็คิดแบบพี่ทวี
เอ็น จี โอ ผมหน่อย
เออคือตอนแรกผมคิดแบบพี่ทวีเลยบอกเฮ้ย
อ่า ฮะ
เวลามีทุกข์มีร้อนเนี่ยรู้จักไปวิงวิงวอนหรือว่าไปกดดันให้ให้รัฐบาลลุงตู่เนี่ย
อืม
ออกมาจัดการนะไอ้เรื่องกรณีเหมืองอัครา
อืม อืม
แล้วเวลารัฐบาลลุงตู่เนี่ยใช้ไม้เรียวหวดเข้าไปเนี่ย
อืม
แล้วโดนเล่นกลับเนี่ยโดนปฏิกิริยาสะท้อนกลับเนี่ยเฮ้ย เอ็น จี โอ หายหัวไปไหนหมดวะ
อืม
ผมเชื่อไหมพี่ทวีผมก็ลงไปพื้นที่นั้นรอบๆเหมืองผมบอกเฮ้ยพวกคุณทำไมเงียบหมดล่ะ
อ่า
แล้วผมไปได้คำตอบแล้วผมก็อึ้งนะพี่ทวี
เขาว่าไงครับ
เขาถูก ใช้กลไกทางกฎหมายเนี่ยฟ้องปิดปากนะ
เหรออืมใครฟ้องครับใครฟ้องใครฟ้อง
เออ ฟ้องจนกระทั่ง ฮะ ทั้งคนของเหมืองนะฮะ ฟ้อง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 เพื่อปิดปากไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เอตโลอะไรได้อะ
อ๋อ
คือมันก็กลายเป็นเกณฑ์เหมือนกับ เอ็น จี โอ เนี่ยเอ่อลอยแพรัฐบาลเพราะ ไปร้องขอให้รัฐบาลให้ให้ลุงตู่ช่วยแต่พอลุงตู่ตกที่ที่นั่งลำบากเนี่ย เอ็น จี โอ หายหัวหมดเพราะเอ็น
อ่าผม
จี โอ ถูกถูกปิดปากไปหมดอ่ะ
ผมผมจะตอบผมจะตอบคำถามคุณ
เออ ครับครับ
คุณศักดิ์ชัยเหมือนกันว่า ถ้าอย่างนั้น เอ็น จี โอ ก็อย่าโวยวายว่าทำไมสื่อไม่ขุดคุย
เออ
เพราะสื่อก็โดนผมเองเคยเป็น
ครับ
ผู้บริหารสื่อถูกฟ้องมาสามสิบคดีเนี่ย
หัว หัวอกเดียวกัน
นะฮะคือคือก็ถูกฟ้องเหมือนกัน
คือ
นะฮะแต่เราก็ต้องบางทีมัน
นะฮะ ครับ
คือเรื่องเหมืองอัคราเนี่ย
หน้าที่ไง นะฮะหน้าที่
เออ
นะฮะงั้นผมคิดว่า
เครื่อง เรื่องเหมืองอัคราเดี๋ยวผมเพิ่มเติมนิดนึง
ครับ
ครับ
นะครับพี่ทวีแล้วก็ท่านผู้ชมครับในส่วนของคุณศักดิ์ชัยคงจะทราบอยู่แล้วก็คือบรรดาแกนแกนนำของกลุ่ม เอ็น จี โอ นะครับแล้วก็ผู้นำชาวบ้านที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้รวมไปถึงนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม
เออ ครับ
นะครับแล้วก็ในในส่วนของอ่าอะไรอ่ะ ในในทางการแพทย์เนี่ยนะครับ
เออ
ตอนนี้เองเนี่ยระดับที่กลุ่มข้อมูลสำคัญเนี่ยพี่ทวีแทบขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ครับ อืม
อืม
เพราะว่าในส่วนชาวบ้านเนี่ยโดนฟ้องปิดปากแต่คนพวกนี้เนี่ยถูก
อืม
กันไว้เป็นพยาน
อืม
อืม
นะครับตอนตอนแรกเนี่ยตอนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ย พี่ทวีคุณศักดิ์ชัยท่านผู้ชมฮะคือต้องอยู่ safe house กันอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็
อืม
เออ
ถูกขอเลยว่าอย่าให้ข่าวใดๆเพราะว่ามันจะนำไป เขาเรียกว่ามันจะถูกข้อมูลนำไปเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าไปแก้ต่างในศาลได้
อืม อืมครับ
อันนี้ด้วยด้วยด้วยความเคารพทุกคนจริงๆ
อืม
อืม
เพราะว่าทุกคนเนี่ยบอกโอ้แบบบางคนเนี่ยต้องต้องเขาเรียกอะไรต้องถูกขอให้ออกจากพื้นที่อ่ะ
อืม อ่าฮะ
เพื่อความปลอดภัยในการที่จะไปอยู่ใน
ครับ
safe house
อืม
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ตอนนั้นเนี่ยที่ จะไปขึ้นศาลตอนแรกที่ที่ฮ่องกงใช่ไหมแล้วฮ่องกงก็มีประท้วง
ครับ
ก็ต้องกลับมาที่กลับมาที่สิงคโปร์
สิงคโปร์ ครับ
แล้วก็เบิร์มีโควิด
อืม
กราบผมถามให้พี่ตอนนี้มันไปถึงไหนอาจารย์ครับมันไปถึงไหนเรื่องนี้เขาบอกพูดไม่ได้
อืม
คือคือเขาบอกว่าเรื่องนี้มัน เขาบอกว่ามันขยับอะไรแทบไม่ได้เลยเพราะว่าในส่วนของเขาเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
อันนี้ด้วยด้วยความเคารพทุกคนนะเขาบอกว่าเขาเป็นเขาถูก กันไว้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะหมายว่าเป็นพยานที่ต้องให้การในชั้นศาลน่ะ
อืมในในคณะ
ใน
อืม
ที่เขาไปฟ้องต่างประเทศอ่าคณะวิทยาตุลา
อนุญาโต อ่าฮะครับ
ครับโอ
ครับผมฮะ
ครับ
เค
อ่า